NOW YOU KNOW English is near.
โลกของเราณตอนนี้ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักสำคัญที่ใช้สื่อสารกันทั่วโลก และยังมีประเทศมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เช่น ประเทศอังกฤษ ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศออสเตรเลีย และในเอเชียบ้านเรา ประเทศสิงคโปร์ แล้วคุณรู้หรือไม่ ภาษาอังกฤษสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆได้ เช่น ด้านที่หนึ่ง ด้านการสื่อสาร ด้านที่สอง ด้านการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการท่องเที่ยว และด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตัวเองในการทำงาน แต่คุณรู้หรือเปล่า มีคำอีกหลายคำที่เรายังออกเสียงผิดกันอยู่เลย ส่วนใหญ่แล้วมีคำอะไรบ้าง มาดูกัน ประเภทที่หนึ่ง พูดแล้วคนฟังงง คำแรก sword S W O R D อ่านว่า sword ไม่ใช่ sword อย่างที่หลายคนเข้าใจ เพราะถึงมันเขียนว่า S W O R D แต่เมื่อพูดออกไปแล้ว เราจะไม่ออกเสียงตัว W ด้วย เพราะถ้าออกเสียงตัว W ออกไป ฝรั่งอาจจะงงได้ คำที่สอง chaos C H A O S อ่านว่า chaos ไม่ใช่ chaos อย่างที่ตัวมันเขียน chaos ที่แปลว่าความสับสนอยู่แล้วนั้น ถ้าเรายิ่งไปพูดว่า chaos อีก จะยิ่งทำให้สับสนเข้าไปกันใหญ่นะ Leopard L E O P A R D leopard การออกเสียงของคำนี้นั้นไม่ต้องออกเสียงตรงตัวแบบ leopard เพราะถ้าออกเสียงตรงตัวกันแบบนี้คงสื่อสารไม่เข้าใจกันแน่เลย ประเภทที่สอง ออกเสียงเพี้ยน Island I S L A N D Island ที่แปลว่าเกาะไม่ใช่ Island เพราะการที่ออกเสียงคำนี้นั้น จะรวบคำโดยไม่ออกเสียง S การที่ออกเสียงเพี้ยนนั้น บางทีอาจทำให้ความหมายเปลี่ยนได้ การที่เราออกเสียงว่า Island อาจทำให้ความหมายเปลี่ยนไปเป็นว่าที่ดินได้ Juice J U I C E Juice ไม่ใช่ จุย เพราะคำว่า juice นั้นไม่มีความหมายในภาษาอังกฤษ ถ้าเรายังออกเสียงว่า juice อยู่นั้น อาจทำให้เราพลาดการสั่งน้ำผลไม้ของเราไปได้นะ Valley V A L L E Y Valley คำว่า valley นั้น ถ้าเราออกเสียงไปเป็นว่า valley จะทำให้ความหมายเปลี่ยนเพี้ยนไปเป็นคำว่า V A L E T valet ที่ออกเสียงคล้ายๆกัน ที่ดันแปลว่าพนักงานจอดรถแทน Vegetable V E G E T A B L E vegetable การออกเสียงคำนี้นั้นไม่ต้องออกเสียงเป็นสี่พยางค์อย่างที่หลายคนออกเสียง เป็น vegetable อย่างที่คนหลายคนออกเสียงกันนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำที่เรานำมาเสนอเท่านั้น หากทุกคนดูวิดีโอนี้แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และศึกษาเพิ่มเติม อาจทำให้เรามีความสามารถทางการสื่อสารภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นได้
ขอขอบคุณข้อมูลจาก มายเลิร์นวิว วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม สยามเทค และแผนก ไอทีเอ็ม